เชิญพี่น้องจ้าพามาดูอีกแล้ว มาดูหญ้าหลงซุปเปอร์นะคะ หลังตัดสิบสี่วันสิบห้าวันโดยประมาณนะคะ เอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องมาเป็นตาอันซ่อนเถอะจ้า อืมดู แบบหนาจ้ะทุกคนแบบหนาใบนุ่ม ใบเยอะลำต้น อ่าถือว่าใหญ่กว่าแพงโกล่าเยอะแต่ว่าลำต้นไม่ได้แข็งนะคะลำต้นไม่ไม่ไม่แข็งนี่ไม่ได้แข็งเหมือนหญ้าขน ไม่แข็งเหมือนเหมือนหญ้าหวาย นี่อุ้ยนุ่มมากเลย วัวชอบมากนะคะปริมาณได้เลยนะคะปริมาณได้กว่าแพงโกล่าเพราะว่า เขาลำต้นสูง นะคะต้นสูงถ้าสิบห้าวันนี้แพงโกล่าจะไม่ได้ยาวขนาดนี้นะคะ แล้วก็ ปลูกได้ทั้ง เจริญเติบโตได้ดีทั้งฤดู แล้งและฤดูฝนนะคะฤดูฝนก็ ดูน้ำนะคะระดับน้ำก็ให้ผลผลิตดีดูระดับน้ำดูน้ำขังแบบเยอะ ถ้าเป็นแพงโกล่านี้คงไม่ใช่แบบนี้นะคะนี่พี่น้องหามาปลูกได้หลายเด้อจ้า อีพอเพิ่นกะมีทอนพันเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเพิ่นอยู่บ้านโนนเมืองน้อยนะคะ เพิ่นอยู่บ้านโนนเมืองน้อยอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะตำบลคูเมืองนะคะพี่น้อง นี่จ้า ทักสอบถามมาได้เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิถามเพิ่นให้ว่า อ่าตอนนี้มันทอนพันบ่ทันแก่เนาะจ้าพี่น้อง แล้วอีพอเพิ่นสิจัดส่งต่างจังหวัดบ่เดี๋ยวให้เขารอทอนพันแก่ก่อนเนาะจ้าเนาะ ให้เพิ่นถามลูกหลานก่อนเพิ่นสิจัดส่งทางไกลบ่นี่จ้ะ ทอนพันกิโลละสิบบาทนะคะสามารถติดต่อมาได้เดี๋ยวแม่รอดพามาเอานะคะ เดี๋ยวพามาเอางามมาก หนาด้วย นี่ ปึ๊บเดี๋ยวจะพาไปดูตัวสูงๆนะคะตัวที่มันมันอ่าโตเต็มที่ที่ให้วัวกินนะคะ ที่ให้วัวกินได้ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ แบบโอ้สุดยอดมากค่ะ ครับพี่ทอง